ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องนะครับพระลึกลับราคาถูกนะครับพี่วันนี้นะครับผมนะครับมาใน อี พี ที่สี่นะครับผมจะมีสองราคานะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับผมมียี่สิบรายการนะครับผมแล้วก็ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ จะมีห้ารายการนะครับผมทั้งสองราคานะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่นะครับเอาโทรศัพท์นะผมมาสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะพี่หรือจะแอดไลน์นะผมผ่าน ไอ ดี ผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับผมเบอร์โทรเร่งด่วนนะผมเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกเช่นกันนะครับถ้าชอบรายการไหนหรือสนใจรายการไหนนะให้พี่รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะผมถ้าช้าอาจไม่ทันนะพี่ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปเริ่มมันที่รายการที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นจอบใหญ่นะพี่หลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเก่าๆสวยๆนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับต่อไปรายการที่สองนะครับผมรายการที่สองนะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับผมวัดปากน้ำนะครับผมนี่นะครับก็จะเรียมมาแบบนี้เลยนะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับผมสีไม่เข้มมากนะครับผมฉ่ำๆนิดนึงนะครับด้านหลังนะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับผมรายการที่สองนะครับผมสมเด็จนะครับวัดปากน้ำนะครับผมต่อไปนะครับผมรายการที่สามกันเลยนะพี่รายการที่สามนะผมจะเป็นเหรียญนะผมหลวงพ่อนะครับวัดในกุฏนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อในกุฏนะครับนี่นะครับผมเหรียญสวยๆนะครับผมช่ำๆแบบนี้นะครับรายการที่สามนะผมราคาห้าร้อยบาทนะพี่จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะผมก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่นะครับต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สี่เลยนะครับผมรายการที่สี่นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับพี่นี่นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมนี่นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมพระปิดตานะครับรายการที่สี่นะครับผมนี่นะครับถ้าภาพเบลอหรือภาพไม่ชัดยังไงนะพี่แอดไลน์ดีนะผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะผมมาขอภาพนิ่งกันได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่ห้ากันเลยนะครับรายการที่ห้านะผมจะเป็นเหรียญนะผมเหรียญหลวงปู่สุขนะผมเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่สุขนะครับรายการที่ห้านะครับนี่นะครับผมเก่าๆนะครับผมมีคราบขึ้นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่หกกันเลยนะครับ รายการที่หกนะผมจะเป็นเหรียญนะผมพระพุทธชินราชนะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่ นี่นะผม หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะผมเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ รายการที่หกนะครับ นี่นะครับ ใครที่เข้ามาชมนะผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่เพื่อเวลาลงคลิปนะครับพี่จะได้ชมไวๆได้เลยนะครับผมคลิปจะได้แจ้งเตือนไปนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่เจ็ดเลยนะครับผม รายการที่เจ็ดนะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมเก่าสวยนะครับผมนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผมสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับผม รายการที่แปดนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ นี่นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนื้อออกมันวาวนะครับผมฉ่ำๆนิดนึงนะครับเก่าๆสวยๆนะครับผม นี่นะครับพระสมเด็จนะครับรายการที่แปดนะครับผมรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เนื้อออกฉ่ำๆนะครับรายการนี้นะผมรายการที่แปดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่เก้านะผม รายการที่เก้านะผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะผมเจริญพรบนนะครับ นี่นะครับผม เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะครับผมรายการที่เก้านะครับผม นี่นะครับขอบตัดประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบนะครับผม รายการที่สิบนะผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับพระปิดตานะพี่ นี่นะผมรายการที่สิบนะผมเป็นพระปิดตานะผมเก่าสวยนะครับเนื้อนะครับออกมันวาวนะผมฉ่ำนิดนึงนะผมสวยเลยนะครับ นี่นะครับผมรักหนาหนาเลยนะครับพี่รายการที่สิบนะผมพระปิดตานะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะผมจะเป็นกิ่งห่มคุมนะพี่ เป็นกิ่งห่มคุมนะครับผม เก่าสวยนะครับมีคราบตามซอกแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเขียนว่ารอห้านะพี่กิ่งนะครับห่มคุมนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ ส่วนใต้ฐานนะผมจะเป็นจปรนะครับนี่นะครับ รายการละห้าร้อยบาทนะพี่จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะผมจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารย์โลนะครับผม นี่นะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับผมสวยๆคมๆแบบนี้นะครับผมรายการที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมชาติถ้าชอบถ้าสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะผมที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ หรือจะแอดไลน์ดีนะผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบสามนะพี่รายการที่สิบสามนะผมจะเป็นขุนแผนนะพี่หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะผมรายการที่สิบสามนะครับนี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีตะกรุดสองดอกนะครับผมข้างหลังนะครับมีตะกรุดสองดอกนะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะพี่ รายการที่สิบสี่นะผมจะเป็นพระปิดตานะพี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับการด้านล่างนะครับเปลี่ยนตะกรุดแค่ดอกเดียวนะพี่ไม่ใช่ข้างกระหนกนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเนื้อเนียนสวยนะครับผมรายการนี้นะครับมีคราบนิดหน่อยนะพี่ต่อไปนะครับรายการที่สิบห้ากันเลยนะครับ รายการที่สิบห้านะผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะพระสมเด็จนะผมเนื้อนะครับมันวาวนะผมมีเม็ดขึ้นนะผมเห็นได้ตาเปล่าเลยนะผมไม่ตีกล้องก็เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับช่ำๆนะครับผมรายการที่สิบห้านะผมรายการนี้นะครับพระสมเด็จนะพี่ นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบหกนะครับพี่ รายการที่สิบหกนะผมก็จะเป็นเหรียญนะผมหลวงพ่อแดงนะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะผมขอบข้างนี้นะครับมีจุดไข่ปลาเล็กอยู่นะผมเก่าสวยนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ขอบข้างมีจุดไข่ปลานะผมรายการที่สิบหกนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม ต่อไปนะผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นพระซุ้มกอนะครับผมเก่าสวยนะครับเนื้อฉ่ำนะครับมันวาวนะครับผมมีค่าแบบนี้นะพี่ นี่นะครับผม นี่นะครับพระซุ้มกอนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สิบแปดนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับผมก็จะเป็นนะครับพระโสธรนะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับสองหน้านะพี่ เป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่สิบแปดนะพี่ ยังอยู่ในเรทราคาห้าร้อยบาทอยู่นะพี่ยังไม่ไปราคาเจ็ดร้อยนะครับผม ราคาเจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับผมอยู่ห้ารายการสุดท้ายเลยนะพี่ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สิบแปดเลยนะครับผม รายการที่สิบแปดนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จขออภัยนะพี่รายการที่สิบเก้านะพี่ รายการที่สิบเก้านะผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับ เนื้อไม่ฉ่ำมากนะพี่แต่มีความมันวาวอยู่นะครับผมสวยนะครับมีคราบแบบนี้นะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับผม นี่นะครับเก่าๆสวยๆนะครับรายการนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบเลยนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบนะผมจะเป็นเตารีดนะพี่เตารีดหลวงปู่ทวดนะผมหลังหนังสือนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะผมรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับต่อไปนะผมจะเป็นราคารายการละเจ็ดร้อยบาทนะพี่ ราคารายการละเจ็ดร้อยบาทนะผมรายการที่หนึ่งนะผมจะเป็นหมากทุยนะพี่ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนนะผมสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะผม นี่นะครับหมากทุยนะครับผมเก่าสวยนะครับมีค่าแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมจะเป็นเบี้ยแก้นะพี่รายการที่สองนะผมของราคาเจ็ดร้อยนะพี่เป็นเบี้ยแก้นะผม นี่นะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมเก่าสวยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรายการที่สองนะครับผมเบี้ยแก้นะครับ ของราคาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ ต่อไปนะผมรายการที่สามนะพี่ รายการที่สามนะผมจะเป็นชุดตะกรุดนะพี่ นี่นะครับผม เป็นชุดตะกรุดนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับเชือกเก่านะครับผมสวยเลยนะครับนี่นะครับ เก่าจริงนะผมรายการนี้นะครับชุดตะกรุดนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่สามนะพี่ นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สี่เลยนะพี่ รายการที่สี่นะผมจะเป็นนะผมมีดหมอนะพี่ มีดหมอหลวงพ่อกวยนะผมด้ามแกะนะผม นี่นะเป็นด้ามแกะนะครับรูปท้าวเวสสุวรรณนะผมสวยๆนะครับ รายการนี้นะครับผม นี่นะครับผมรายการที่สี่นะครับของราคาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ ดูครับเก่าจริงนะครับผมแหนขึ้นคาบเขียวนะครับผมนี่นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มียันนะครับ รายการที่สี่นะครับผมลักษณะใบนะพี่เดี๋ยวผมถอดให้ชมนะครับ นี่นะครับผมใบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับใบนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะผมด้ามแกะประมาณนี้นะผมรายการที่สี่นะผมของราคาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ห้าเลยนะผม รายการที่ห้านะผมก็จะเป็นมีดหมอนะพี่จะเป็นเล่มใหญ่เลยนะผมรายการนี้นะผม เก่าสวยนะผมแหนขึ้นคาบแบบนี้นะครับนี่นะผมรายการที่ห้านะผมของราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับด้ามเป็นประมาณนี้นะครับพี่ นี่นะครับผม ลักษณะใบนะผมเป็นประมาณนี้เลยนะผม ลักษณะใบนะผมเป็นหน้าเกี้ยวนะพี่นี่นะครับยันหน้าเกี้ยวนะผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะผมใบเก่าสวยนะครับประมาณนี้เลยนะผม นี่นะครับ รายการที่ห้านะผมรายการนี้นะครับมีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับผมก็หมดแล้วนะพี่หมดแล้วนะครับผมทั้งสองราคานะครับทั้งสองราคานะครับจะมีทั้งหมดยี่สิบห้ารายการนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่เลยครับช่องพระเครื่องนะครับพระลึกลับนะผมราคาถูกนะครับ เอาโทรศัพท์นะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะผมหรือจะแอดไลน์นะผ่าน ไอ ดี นะผ่านเบอร์โทรศัพท์นะศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะผมสามารถโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ